สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแฟนๆสุดประทับใจนางเอกจีนคนสวยหลงไหลอะไรไทยๆที่สุดถือเป็นนางเอกสาวชาวจีนที่กำลังมาแรงในเมืองไทยมากๆสำหรับจ้าวลู่ซือโดยเฉพาะหลังผลงานเรื่องล่าสุดดาราจากรักลำในใจ Love Like the Galaxy ออกอากาศความฮอตของจ้าวลู่ซือในหมู่แฟนๆไทยก็โด่งดังมากขึ้นไปอีกล่าสุดแฟนๆไทยของจ้าวลู่ซือได้แชร์ภาพของนางเอกคนสวยกับสารพัดความหลงใหลอะไรไทยๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นสงกรานต์หลงรักทุเรียนหมอนทองซดต้มยำกุ้งน้ำข้นอย่างอร่อยอร่อยและแต่งหน้าสไตล์ไทยไปเลยสิครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ